เหมือนคนเจ็บเขาจะตายเขาจะตุย เขาจะตุยจริงที่รักเอ้ย
มันจะอะไรเนี่ยมันจะ
อะไรนะ
อย่าด้วยนะที่สำคัญ
ทิ้งมันแบบ
ยังไม่ยุ่งไม่ได้
เขาไม่เคยเห็นเอลตัวเองโยกเลยอ่ะ
ไม่เคยยังไม่เคย ไม่เคยไม่เคยโยก ไม่เคยโยกกับใคร ไม่เคยเป็นแรง
เหมือนในงานมีแค่สองคน พี่อยู่ตรงบาร์ไงหุยสวัสดีค่ะ
เต้นยังไงเพลงแบบ
พี่เราอย่าทำแบบนี้มึงอยู่ดีนะมึงก็พอเต้นยังไงเต้นไม่ได้
ต้องเต้นยังไงเพลงแบบนี้ใช่ไหม
พี่การสอนดิพี่การ
ถูกพี่ไปเอาจือบออะไรแบบนี้เปิดดิ
มึง ไปต่อ ไปเต้นห้องสมุดต่อเนาะ แต่เป็นไงคาใจ
เดี๋ยวไลฟ์มันปิดไปปิดไลฟ์ก่อน พี่ไอกลับใต้อีกไหมไม่นะค่ะภาคใต้คืออะไรพี่ไม่รู้จักค่ะ
ฝนตกน้ำท่วม น้ำท่วมไหมทุกคนตอนนี้ไม่ต้องกลับแล้ว
ทุกคนอันนี้ไม่ใช่ครูไอนะคะ
แล้วคนนี้คือใครคะ คนนี้คือใครคะ คนนี้คือใคร
หัวพี่อ้อม
<laughs> ตัวพี่จริง หล่อมาก กูรักเขา
อ่ะพี่การ
เอาคุณนึกว่าหมด
แป๊บนึงดีมึงรีบเหรอ
เอาออกมาหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
โอ้ก็เทเยอะเกินก็เทนิดเดียวเดี๋ยวมันเย็น เดี๋ยวมันฝืด อืม ฝืดหมดแล้วเนี่ย ต้องรีบกระดกไปเอาอันนี้นะ มันเทหมดพี่อ้อมครับเกรงใจลูกหน่อยเนาะ
เมาก็เมา เมาก็ไปนอน
แดกคนเดียวเนาะไม่มีคู่มาเนาะ แต่มึงห้ามคบกันนะอีดอก
โอ๊ยแกก็นอน
ฟ้าผ่า
พอดีอีดอก
ค่ะ เขินเขาวะ
แล้วถ้าไม่ใส่แว่นอ่ะเห็นไหม ถ้าไม่ใส่แว่นเลย
เขินเขินเลยใส่แว่นมันหล่อมากอ่ะ
ไม่เหมือนจะใส่แว่นแล้วเหมือนคนตาบอด <laughs> พี่กันดูฟิลมาก
สวัสดีค่ะ ลองจ้องตาสามสิบนาทีไม่ได้บ่ได้มันบ่ได้ ที่รักอืม ปิดเถอะ อ่ะแล้วมาเรียง
ไปก่อนนะคะ มาเริ่ม ยิ้มครับยิ้ม ขอดูหีหน่อย
สวยทั้งคู่อ่ะ รสชาติดีกว่าวันนั้นเนี่ยแต่วันนั้นทำไมพี่เมาจังวะหรือว่าพี่กินเยอะวะ
พี่กินพี่กินเยอะนะเยอะไหม
ใช่ไหมวันนั้นพี่กินเยอะ
บอกแล้ว ข้าวเอาใหม่ บันทึกไปก่อน
ไม่มีแล้วสามเศร้าค่ะ
เอาฉันลองไป
สองสาม อีกภาพค่ะ หนึ่งสองสาม อุ้ยสวย
ได้ไหมคะสวยปะ นั่นแหละแล้วก็ส่งให้พี่ก็ได้ ได้ปะสวยปะ โอเคใช่ไหม เลิศ
ไล่ไล่สิ
โดนบล็อกใช่ไหม
ขาปวดแล้ว
มันบ่ได้ เขาจะตายเขาจะต เขาต้องคุยกินที่รักเว้ย
มันจะอะไรเนี่ย มันจะ
อะไรนะ
อย่าด้วยนะพี่สำคัญ
เขาไม่เคยเห็นเอวตัวเองโยกเลยอ่ะ
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยไม่เคยยุ่ง ไม่เคยยุ่งกับใคร ไม่เคยเป็นแกง
เหมือนในงานมีแค่สองคน พี่อยู่ตรงบาร์ไงหุยสวัสดีค่ะ
เต้นเนี่ย
พี่เราอย่าทำแบบนี้ มึง อยู่ดีนะมึงก็พอเต้นยังไงเต้นไม่ได้ พี่กัสสอนดิ พี่กัส
ไปเอาจือบออะไรแบบนี้เปิดดิ
มึง ไปเต้นห้องสมุดก่อนเนาะ จับไปไงคาใจ
เดี๋ยวไลฟ์ไม่ปิดไปปิดไลฟ์ก่อน
Bitch, I'm from Memphis. What you know about me? Big G L O N A G L E. Fifty thousand.
เป็นเรื่องปกติเพื่อนทุกคนต้องมา
พวกนี้ชอบอาบน้ำแล้วดูอาบน้ำ
คืออ้อมลองก้างๆทำกับพี่ไอซ์เลย
อย่าเพิ่งเลิกหอมเอาใหม่เอาใหม่
ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้อยู่บาร์รับแลนะคะ
อืม
อย่าเพิ่งเลิกหอมนะพี่
น้องบอยอีกนิดนึงพี่จะเอากันแล้วนะ
เอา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 อีกแล้วขออีกทีขออีกที
เย็นนี้กินแล้วนะ
หันจุ๊บเลย
ถ้าไม่ติดว่าเป็นคุณครู
เนี่ยแบบเนี้ยพี่อ้อมแบบเนี้ย
อืมเขาเป็นแฟนกัน
กลับบ้านหาเมีย กลับบ้านหาเมีย ไม่ได้อ่ะเก่าดูดิ เจ้าชู้หรือเปล่า ถ้าเป็นคนเจ้าชู้ให้อยู่คนเดียว
เออ เลิศ
ใช้ชีวิตให้มัน
หนูดูเหมือนเจ้าชู้เหรอ
ใช่
เป็นเรื่องปกติเพื่อนทุกคนต้องมา
พวกนี้ชอบอาบน้ำแล้วดูอาบน้ำ
คืออ้อมลองก้างๆทำกับพี่ไอซ์เลย
อย่าเพิ่งเลิกหอมเอาใหม่เอาใหม่
ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้อยู่บาร์รับแลนะคะ
อืม
อย่าเพิ่งเลิกหอมนะพี่
น้องบอยอีกนิดนึงพี่จะเอากันแล้วนะ
เอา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 อีกแล้วขออีกทีขออีกที หันไปจุ๊บเลย
ถ้าไม่ติดว่าเป็นคุณครู
เนี่ยแบบเนี้ยพี่อ้อมแบบเนี้ย
อืมเขาเป็นแฟนกัน
กลับบ้านหาเมีย กลับบ้านหาเมีย ไม่ได้อ่ะออกดูพี่ เจ้าชู้หรือเปล่า ถ้าเป็นคนเจ้าชู้ให้อยู่คนเดียว
เออ เลิศ
ใช้ชีวิตให้มัน
หนูดูเหมือนเจ้าชู้เหรอ
เออ
ใช่
มาเริ่ม ยิ้มครับยิ้ม ขอดูหีหน่อย
Fading out on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do, love me like you do, love, love me like you do. Touch me like you do, touch, touch, touch me like you do. What are you waiting for?